โรงเรียนบ้านนาดีทุ่งเจริญ ภูมิใจนำเสนอ การดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบการส่งเสริมการใช้สารานุกรมไทย เพื่อการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ ประเภท สถานศึกษาขนาดกลาง ข้อมูลเบื้องต้น โรงเรียนบ้านนาดีทุ่งเจริญ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 1 เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 22 คน นักเรียนทั้งหมด 213 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายธีรชัย โสมเกตริน รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวปิยานุช ชนะพันธ์
สามัคคีสร้างผูกพัน
โรงเรียนบ้านนาดีทุ่งเจริญ ขอนำเสนอผลการดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ดังต่อไปนี้ ด้านการบริหารจัดการศึกษา 1. โรงเรียนบ้านนาดีทุ่งเจริญ มีการพัฒนางานวิชาการ มีแผนปฏิบัติการ มีแผนกลยุทธ์ และมีโครงการพัฒนางานด้านวิชาการ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 ฝ่าย และมีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานวิชาการที่ชัดเจน 2. มีการบริหารแบบมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ข้าราชการครูเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกัน โรงเรียนร่วมกับชุมชน เครือข่ายสถานศึกษา ทั้งสำนักงานตำรวจภูธรอำเภอม่วง 30 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 3. มีการพัฒนาและส่งเสริมครูให้พัฒนาตนเองด้านการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี 4. มีการดำเนินการคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนของนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพความสามารถด้านการอ่านการเขียนของโรงเรียน 5. มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานจากภายในสถานศึกษา โดยท่านผู้บริหารสถานศึกษา และการนิเทศจากภายนอกสถานศึกษา จากสพปอบ1ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ 1. มีกลยุทธ์การจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการจัดทำนวัตกรรมปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาและส่งเสริมการอ่านโดยหนังสือสารานุกรม โดยใช้กระบวนการ 6 กิจกรรม มีการเผยแพร่ในรูปแบบที่หลากหลาย โดยโรงเรียนมีการเผยแพร่ในการใช้นวัตกรรมผ่านช่องทาง Facebook ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา 1. โรงเรียนบ้านนาดีทุ่งเจริญ มีนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา ทำให้นักเรียนมีความสามารถทางภาษาไทยดังนี้ 1. ความสามารถด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทยของนักเรียนดีขึ้น 2. การเขียนลายมือของนักเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม 3. ผู้ปกครองให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนภาษาไทย และให้ความร่วมมือกับสถานศึกษาดีขึ้น 4. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกสาระการเรียนรู้สูงขึ้น 5. นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน 6. ชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทย ช่วงชั้นที่ 2 และ 3 ระดับเครือข่ายสถานศึกษา 7. ความคาดหวังในปีการศึกษาต่อไป นักเรียนทุกระดับชั้น อ่านออกเขียนได้ ลายมือดี 100% 2. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยเชิงรุก บูรณาการกับหนังสือสารานุกรมไทย 3. ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษา และระดับชาติสูงขึ้น และมีผลประเมิน RT NT O-NET รายวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ 4. มีผลสำเร็จจากการประกวดแข่งขันด้านการใช้สารานุกรมไทยดังนี้ ได้รับรางวัลการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ปี 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมแต่งคำประพันธ์กลอน 4 ชั้นป .4 ถึง 6 ระดับเครือข่ายปี 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสุนทรพจน์ Speech Contest ระดับสพปอบ1 ปี 2566